ในเวลาที่ใกล้จะตายท่านนึกถึงความดีขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเพียงเดียวเดียว ตายแล้วท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นเทวโลกชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีความสุข และอย่างท่านราชาเทวชีตา เป็นหญิงที่ประกอบด้วยความจนไม่เคยบำเพ็ญกุศล ใส่ข้าวตอกข้าวก็ต่อใส่บาตรพระมหากัสสปเพียงครั้งเดียว แล้วนึกถึงความดีของพระมหากัสสปที่เรียกว่าสังฆานุสติกรรมฐาน สำหรับท่านมัตตกุณฑลีเทพบุตรจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ท่านใส่บาตรเพียงครั้งเดียวกลับไปกระท่อมถูกงูขัดตะกัดตาย ท่านก็ไปเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เทวโลกมีความสุข สำหรับพระธรรม เราก็ถึงแล้วคือมีความเชื่อในพระพุทธเจ้า คนที่มีความเชื่อในพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะว่าแต่คนเลย แม้แต่สัตว์เดรัจฉานเช่นค้างคาว500 ตัว ฟังเสียงพระสวดอภิธรรม ไม่รู้เรื่องว่าเป็นธรรมะแต่พอใจในเสียงตายแล้วเกิดบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ลงมาเกิดเป็นมนุษย์พบพระสารีบุตรบวชแล้วไม่นานนักก็เป็นพระอรหัตผล นี่เป็นอนุว่าคุณธรรมความดีทั้งสามรายการได้จากคุณพระรัตนตรัยเราเข้าถึงแล้วย่อมเป็นที่พึ่งของเรา การตายของเราย่อมไม่ไปอบายภูมิเราพอใจในความดีของเรา ยิ่งไม่หวั่นไหวในความตาย และยิ่งไปกว่านั้นปัญจเวรห้าประการคือศีลห้าเราสามารถระงับได้แล้วเป็นปัจจัยไม่ให้ลงอบายภูมิ แต่ว่าสังขารุเปกขาญาณสำหรับพระโสดาบันนี้ทรงไม่ได้มากนัก เป็นแต่เพียงมีความรู้สึกว่าความเกิดความแก่ความเจ็บความตายมันเป็นของธรรมดา แต่ว่าในสมัยที่มีชีวิตอยู่ยังมีความรัก
การที่จะทรงศีลให้บริสุทธิ์ ถ้าเราระวังแต่ศีล ก็เห็นจะต้องเหมือนกับจับปูใส่กระด้ง หรือว่า
ความรักเรามีความเมตตาสงสารกรุณาความสงสาร รักด้วยสงสารด้วยเราก็ฆ่าเขาไม่ได้ทรมานเขาไม่ได้ ใครจะกล้าฆ่าคนที่รักใครจะกล้าฆ่าคนที่สงสาร เห็น